สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาติดตามผลสำเร็จนะคะ การแก้ปัญหาแบบพุ่งเป้าในระดับพื้นที่ในปี 2565 กว่า 6.5 แสนล้านครัวเรือนค่ะ โดยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนของประชาชนในทุกมิติ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น โดยมีคำสั่งให้สำนักนายกรัฐมนตรีที่ 347/2563 ลงวันที่ 3 ตุลาคม 2563 เรื่องการจัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือสจพ.เพื่อเป็นกลไกในการแก้ไขปัญหาความยากจนโดยใช้ข้อมูลคนจน 5 มิติจากระบบบริหารจัดการข้อมูล การพัฒนาคนจนแบบชี้เป้า ได้แก่มิติด้านสุขภาพ มิติด้านความเป็นอยู่ มิติด้านการศึกษา มิติด้านรายได้ และมิติด้านการเข้าถึงการบริการภาครัฐ เพื่อแก้ปัญหาอย่างเบ็ดเสร็จและตรงกับกลุ่มเป้าหมายโดยทางด้านนางสาวทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจง ข้อมูลจากกรมการพัฒนาชุมชน รายงานผลการขับเคลื่อนขจัดความยากจนในระดับพื้นที่ในปี 2565 ที่ผ่านมา ได้ดำเนินการกับกลุ่มเป้าหมายในระบบ TPMAP ไปแล้วกว่า 653,524 ครัวเรือน ซึ่งเป็นคนจนใน 5 มิติ ได้มีการบูรณาการให้ความช่วยเหลือด้านกลุ่มเป้าหมายครบถ้วนแล้ว ถือเป็นความก้าวหน้าความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาความยากจนของรัฐบาล ที่แก้ไขปัญหาความยากจนอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีความเข้มข้น นอกจากนี้ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าแล้ว ยังมุ่งแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เป็นปัญหาสั่งสมมาช้านานอย่างจริงจัง การจัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรในภูมิภาคต่างๆ โดยจัดมาแล้ว 3 ครั้งในปีที่ผ่านมา คือครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 พฤศจิกายน 2565 ที่ Impact เมืองทองธานีกรุงเทพ ครั้งที่ 2 วันที่ 18 ถึง 20 พฤศจิกายน 2565 ที่จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 3 วันที่ 16 ถึง 18 ธันวาคม 2565 ที่จังหวัดเชียงใหม่ และเดินหน้าต่อไปปีนี้จะจัดอีก 2 ครั้ง คือครั้งที่ 4 วันที่ 20 ถึง 22 มกราคม 2566 ที่จังหวัดชลบุรี และครั้งที่ 5 วันที่ 27 ถึง 24 มกราคม 2566 ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พร้อมกับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ออนไลน์ ที่เริ่มลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2565 และลงทะเบียนได้จนถึง 31 มกราคม 2566 ผ่านทาง www.bot.or.th นอกจากนี้นะคะทางคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาได้มีการอนุมัติโครงการสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เข้าร่วมมหกรรมร่วมใจแก้หนี้เพื่อให้มีสภาพคล่องทางการเงินในการดำรงชีวิตและทุนการประกอบอาชีพผ่านมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและมีหลักเกณฑ์ผ่อนปรนกว่าเกณฑ์ปกติของธนาคารออมสินวงเงินโครงการทั้งสิ้น 2,000 ล้านบาทโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้ไม่น้อยกว่า 100,000 รายเพื่อไม่ให้ประชาชนต้องกู้หนี้นอกระบบซึ่งจะเห็นได้ว่าทางด้านนายกรัฐมนตรีได้มีการมุ่งมั่นให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมด้วยจึงแก้ปัญหาแบบลงลึกถึงต้นตอทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำโดยนอกจากการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าและแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนแล้วยังหาแนวทางเพิ่มรายได้เช่นแนวทาง Smart Farmer ให้กับเกษตรกรเพื่อให้มีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพื่อกระจายความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจทั้งในระดับพื้นที่เชื่อมโยงภาพรวมของประเทศเพื่อให้ประชาชนพ้นความยากจนนั่นก็คือในส่วนของผลสำเร็จนะคะที่ผ่านมาในการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีความมุ่งมั่นมาโดยตลอดนะคะ เรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของการลดผลกระทบกับช้างป่าค่ะเพื่อที่จะดูแลสุขภาพสวัสดิการของช้างบ้านนะคะโดยได้มีการระดม 14 หน่วยงานรัฐค่ะทั้งผู้ทรงคุณวุฒินะคะร่วมอนุรักษ์คุ้มครองช้างชุมชนทั่วไทยค่ะทางด้านพลโทพัชรศักดิ์ปฏิรูปานนท์ผู้ช่วยโฆษกรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอนุรักษ์และจัดการช้างณห้องประชุมมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ประชุมได้รับทราบคำสั่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการอนุรักษ์และจัดการช้างเพื่อให้เป็นการดำเนินการอนุรักษ์และจัดการช้างอย่างเป็นระบบที่เหมาะสมและยั่งยืนโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการซึ่งประกอบไปด้วย 14 หน่วยงานภาครัฐและ 1 สถาบันการศึกษาร่วมกันบูรณาการการทำงานร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนแม่บทและรับทราบสถานการณ์ช้างป่าในปัจจุบันซึ่งมีอยู่ราว 3,186 ถึง 3,480 เชือกกระจายตัวทั่วประเทศในพื้นที่อนุรักษ์ทั้งในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติรวม 69 แห่งโดยมีพื้นที่ที่ยังประสบปัญหาอย่างน้อย 49 แห่งมีชุมชนและประชาชนได้รับผลกระทบจากช้างป่าที่ออกไปหากินนอกพื้นที่อนุรักษ์และสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินพืชผลทางการเกษตรรวมถึงความรุนแรงต่อชีวิตทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่า ทั้งนี้กรมอุทยานได้ดำเนินการจัดการแก้ไขตามแผนระดับกลุ่มป่าปี 2563 ถึง 2572 รวมทั้งสิ้น 10 ปี ด้วยมาตรการติดตามประชากรช้างป่า การสนับสนุนเครือข่ายเฝ้าระวัง การผลักดันช้างป่า การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ รวมทั้งมาตรการชดเชยเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบ การจัดการควบคุมช้างป่าโดยใช้เทคโนโลยีควบคุมการศึกษาวิจัย ควบคุมประชากร ที่ประชุมยังได้รับทราบถึงสถานการณ์ช้างเลี้ยงหรือช้างบ้านในปัจจุบันโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้รวบรวมสถิติไว้ในปี 2565 จาก 48 จังหวัด และกรุงเทพมหานครรวม 3,944 เชือก ซึ่งกรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในด้านสวัสดิการและการป้องกันการทารุณกรรม การดูแลสุขภาพตลอดจนการรับรองมาตรฐานปางช้างด้วย จากนั้นคณะกรรมการได้พิจารณาเห็นชอบแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิด้านอนุรักษ์สัตว์ป่า พร้อมด้วยอนุกรรมการอนุรักษ์และจัดการช้างป่าและช้างเลี้ยง โดยพลเอกประวิตรได้กำชับให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคณะกรรมการคณะอนุกรรมการ ตลอดจนคณะทำงานด้านต่างๆ เร่งขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยเฉพาะการวางแผนกำหนดพื้นที่และมาตรการควบคุมช้างป่าให้ชัดเจนเพื่อดูแลช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดเป็นระบบเพื่อลดผลกระทบประชาชนชุมชน และให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่าย ทั้งช้าง คนเลี้ยง และเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อย่างเหมาะสมปลอดภัยและยั่งยืน นั่นก็คือในส่วนของการดูแลนะคะจัดการกับช้างค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปลุกล้ำหรือว่าทารุณกรรมเขานะคะ รวมถึงดูแลจัดสรรไม่ให้ช้างเนี่ยเข้ามาลุกล้ำหรือว่าทำร้ายผู้คนประชาชนในหมู่บ้านได้ด้วยค่ะ เรื่องราวต่อมานะคะ เรามาดูกันที่สินค้าผลไม้ไทยค่ะ ก็มีชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดกระป๋องของไทยตอนนี้ครองอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะคะ รวมไปถึงมะม่วงเบา สงขลาก็มีการขึ้นทะเบียน GI แล้วด้วยค่ะ โดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รับทราบถึงศักยภาพของประเทศไทยในฐานะประเทศผู้ส่งออกสับปะรดและผลิตภัณฑ์สับปะรดกระป๋องไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลก มูลค่า 20,000 ล้านบาท ครองสัดส่วนตลาดโลกถึง 32% และชื่นชมการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนชื่อเสียงผลิตภัณฑ์สับปะรดกระป๋องของไทย จนมียอดส่งออกเป็นอันดับที่ 1นอกจากนี้ไทยก็ยังมีชื่อเสียงในฐานะประเทศผู้ส่งออกสับปะรดและผลิตภัณฑ์สับปะรดกระป๋องเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยมูลค่า 20,000 ล้านบาท ครองสัดส่วนตลาดโลก 32% อันดับที่ 2 คือฟิลิปปินส์ 2% ทั้งนี้พื้นที่และโรงงานสับปะรดส่วนใหญ่ของไทยอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเปรียบเสมือนมหานครสับปะรดของไทยและของโลกและรัฐบาลยังได้จัดทำแบบแผนพัฒนาสับปะรด 5 ปี คือตั้งแต่ปี 2566 ไปจนถึง 2570 เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมผลิตสับปะรด เพิ่มศักยภาพการผลิต การแปรรูป การตลาด ทั้งนี้ยังมีแผนใช้กองทุนพัฒนาผลไม้เป็นกลไกสำคัญ เพื่อยกระดับรายได้ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมสับปะรดอย่างยั่งยืนด้วยแนวทางเกษตรมูลค่าสูง นอกจากนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติม นายกรัฐมนตรีรับทราบผลรายงานมะม่วงเบาสงขลา ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมของคนในจังหวัดสงขลาและนักท่องเที่ยว ที่มักจะซื้อนำไปเป็นของฝาก ขึ้นชื่อของจังหวัด ทั้งในรูปแบบของผลสดและแปรรูป ได้ทำการขึ้นทะเบียน GI แล้วทั้งนี้สินค้ามะม่วงเบามีศักยภาพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่กว่า 58 ล้านบาทต่อปี ตามนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของรัฐบาล โดยใช้ผลประโยชน์จากการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI เพื่อคุ้มครองสินค้าท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าตลอดจนส่งเสริมการจัดทำระบบควบคุมคุณภาพสินค้าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคและขยายช่องทางการตลาดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังให้การชื่นชมและขอบคุณการทำงานของทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานรัฐบาลเกษตรกรในพื้นที่ และผู้ประกอบการเอกชนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการตามมาตรการของรัฐ ร่วมกันพัฒนาศักยภาพ คงคุณภาพของสินค้าไทย เพื่อชื่อเสียงความน่าเชื่อถือในการส่งออก พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้กำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถด้านการผลิต การส่งออกสินค้า รวมทั้งศึกษาหารูปแบบที่เหมาะสมกับกระแสโลกในทุกช่วงเวลา เพื่อจะได้เพิ่มรายได้ตลอดจนกระจายรายได้สู่เกษตรกร และผู้ประกอบการท้องถิ่น พัฒนาเศรษฐกิจไทยตั้งแต่ฐานรากและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไป นั่นก็คือในส่วนของพืชเศรษฐกิจนะคะสินค้าไทยผลไม้ไทยที่ตอนนี้เนี่ย เรียกได้ว่าไปติดอันดับที่1ของโลกนะคะในการส่งออกสับปะรดค่ะรวมไปถึงมะม่วงเบานะคะที่เป็นสินค้าเอกลักษณ์พื้นถิ่นอีกหนึ่งสินค้าที่ก็มีส่วนที่จะทำให้เศรษฐกิจระบบฐานรากเนี่ยนะคะดีขึ้นตามลำดับด้วยค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะเรามาดูกันที่ การประชุมนะคะหน่วยงานเกี่ยวข้องสาธารณสุขคมนาคมท่องเที่ยวต่างประเทศบูรณาการมาตรการสำหรับผู้เดินทางจากประเทศจีนโดยนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมรับผู้เดินทางเข้าประเทศจากสาธารณรัฐประชาชนจีนที่ทำเนียบรัฐบาลโดยจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงคมนาคมและกระทรวงต่างประเทศโดยการประชุมจะหารือถึงมาตรการต่างๆที่แต่ละหน่วยงานได้มีการเตรียมการกรณีที่มีผู้เดินทางมาจากประเทศจีนมากขึ้นภายหลังจากทางการจีนได้มีนโยบายทยอยผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งในการประชุมในครั้งนี้นะคะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการชี้แจงถึงภาพรวมนโยบายของรัฐบาลและหารือเพื่อให้เกิดการบูรณาการทำงานของแต่ละหน่วยงานอย่างรอบด้านและรัดกุมให้ประเทศไทยสามารถอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางไปพร้อมกับการสามารถเฝ้าระวังโรคอย่างมีประสิทธิภาพด้วยในการนี้นะคะทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการให้แนวทางเอาไว้ค่ะว่าตั้งแต่ได้รับรายงานกรณีที่ทางการจีนจะมีการผ่อนคลายการเดินทางเข้าออกประเทศให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมการวางมาตรการรองรับและประสานการทำงานอย่างรอบด้านเนื่องจากคาดว่าผู้เดินทางจากประเทศจีนจะมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะต่อไปให้มีการดูแลให้สมดุลระหว่างการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจและการควบคุมโรคที่มีประสิทธิภาพนะคะนอกจากนี้ก็จะมีการพิจารณาในหลายหัวข้อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขจะมีการเสนอมาตรการด้านสาธารณสุขในการป้องกันการควบคุมโรคโควิด -19 สำหรับผู้เดินทางจากประเทศจีนและมีการรายงานถึงสถานการณ์โรคโควิด -19 ทั่วโลกในปัจจุบันขณะที่หน่วยงานอื่นๆค่ะก็จะรายงานถึงการเตรียมความพร้อมแต่ละด้านซึ่งจะประกอบไปด้วยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารายงานถึงการเตรียมความพร้อมของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยและแนวทางการให้ความช่วยเหลือกรณีนักท่องเที่ยวจีนติดเชื้อโควิด -19 นอกจากนี้นะคะในส่วนของทางกระทรวงคมนาคมก็จะได้รายงานถึงการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเดินทางเข้าประเทศไทยของผู้เดินทางจากประเทศจีนผ่านช่องทางต่างๆโดยเฉพาะช่องทางท่าอากาศยานซึ่งจะเป็นช่องทางหลักของการเดินทางเข้ามาในประเทศและทางกระทรวงต่างประเทศก็จะได้รายงานถึงการเตรียมระบบรองรับการขอวีซ่าของนักท่องเที่ยวจีนและแนวทางการขยายเวลา อนุญาตการเข้าราชอาณาจักรกรณีติดเชื้อโควิด -19 ก่อนกลับประเทศด้วยค่ะก็ถือว่าต้นปีนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเศรษฐกิจต่างๆที่ตอนนี้กำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงเศรษฐกิจในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะที่ประเทศจีนเขาก็จะได้มีการผ่อนปลนผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางออกมาท่องเที่ยวนอกประเทศได้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยไทยเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจีนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะก็จะต้องมีการเตรียมการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะคะเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจีนนะคะไม่ใช่เพียงแค่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะที่จะเจริญเติบโตขึ้นเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะรวมไปถึงประชากรเนี่ยก็จะได้มีงานทำแล้วก็เศรษฐกิจต่างๆก็จะฟื้นฟูขึ้นตามลำดับด้วยนะคะเพราะว่าเม็ดเงินสำคัญอีกหนึ่งเม็ดเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยของเราเนี่ยนอกจากอุตสาหกรรมหลักๆแล้วทางด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นอีกฟันเฟืองหนึ่งที่จะสามารถดึงให้เศรษฐกิจต่างๆของประเทศนะคะเข้าสู่สภาวะของการฟื้นตัวแล้วก็เข้าสู่สมดุลนะคะของการใช้จ่ายหลังจากที่ประเทศของเรารวมถึงทั่วโลกเนี่ยเหมือนกับถูกฟรีซเอาไว้นะคะเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตอนนี้ทั่วโลกรวมไปถึงหลายๆประเทศเขาก็ได้มีการผ่อนคลายผ่อนปลนมาตรการเนี่ยบางประเทศนะคะก็มีการผ่อนคลายถึง 100% แล้วนะคะเพราะว่าก็เชื่อว่าโรคนี้เนี่ยจะให้มันเนี่ยกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปซึ่งของไทยเองนะคะตอนนี้เนี่ยใครที่ติดเชื้อโควิด -19 ก็ให้มีการพักรักษาตัวในที่พักอาศัยนะคะเพียงแค่ประมาณ10วันเท่านั้นเมื่อเชื้อหมดเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะสามารถทำงานแต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะนะตอนนี้นะคะหลังปีใหม่เชื่อว่าตัวเลขของโควิด -19 เนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะเนื่องจากได้มีการไปสังสรรค์เดินทางกลับภูมิลำเนาอะไรต่างๆก็ตอนนี้นะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะมาตรการต่างๆในส่วนของหน้ากากอนามัยถึงแม้จะไม่ได้มีการบังคับใช้แล้วก็ยังคงต้องใช้อยู่นะคะเพื่อสุขอนามัยที่ดีของตนเองรวมไปถึงเจลสเปรย์แอลกอฮอล์การล้างมือบ่อยๆต่างๆเหล่านี้นะคะเมื่อเรานะคะยังคงความเคร่งครัดเหล่านี้ดูแลตัวเองเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะทำให้ปลอดโรคปลอดภัยได้ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2566 หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2546 ถึง 2548 และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการเพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยและกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 มกราคม 2566 สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยโดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษเพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ rcm66.rta.mi.th หรือสมัครด้วยตนเองณหน่วยทหารหรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานครหรือสำนักงานสัสดีจังหวัดหรือหน่วยสัสดีเขตหน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศโดยไม่จำกัดภูมิลำเนา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย